สวัสดีครับนี่ก็อ,อยู่กับเกมบอลเร็ววครับผมอันนี้ก็อยู่กับฟูแมนวยวูเร็ครับผมกำลังสีครบแล้วฟูแมนวยวูผมหนึ่งสองสามสี่ห้ามีสี่ไพอีสานแน่ผมโอเคลุยเลยเราเบิ่งว่าจีพายบอ่อสจแพายบอนยิ่งผมเกินเข้สามลูกผมโคนน่นแม่แผ่เลย หวยลับเต็มรอคนละหนึ่สันนันลุ้นนยืนลุ้นขึ้นสามลูกนี่องคนยังแข็ย่ดูดิเฮ้บผมโมดิสนน่เช่นบอลขึ้นอ๋อเขาล้นเหนื่อเหนื่อยไปบ้าไป

ดังวจดีแพ้าก,า,ากเนี่ยเมื่อหันายแพ้นั่นเมื่อหตุลนแพ้นี้นี่เป็นแพ้ไหมกันลังขึ้นหลวงมเหรอ เอาละไม่ลโมมนต์น้นเพีน่นแหละคำว่าเพียอยีก <Messi. S 1> เ,เป็นนฟีเมือห้องตกแน่นอ, <N amar. S 1> อเลเยเไปเล่นเกมบอลโดนเขาไปเล่นเกมรถเกมอย่างเจน o ิเฟอ e วิ่จง นี yeah. oh, ่ไงโอ้เหนียวเท่ายังไงก็ะด็ปั่นเยอะเบนซี่ปั่นซ้ายเข้าไปให้โรนัลด้หรือเปล่าโรนัลด้ขึ้นหกหนูหยาบ้อยหันลองนะครับเนี่ยเบนซี่กับโรนัลด้ถ้าอยู่ด้วยกันก็ บรรเทิงเหรครับบอลเลยเราต้องหาปีกดีมาอี่อสักตัวน,นะนึงไปปีกซ้ายดีมาอีสักตันนะวนึงนี่ไงนะไปแล้วครับผมจังหวะนี้คอยลูนคอยลูนครับผมยิงบ้าหลอด่วงเลย แมซซี่จะปันะป่นอีกแล้วปั่น้ายอมซซี่ปัน่นแล้วพีโดมาหรือเปล่ามาอยู่ไอ,อรุ่นบอสเทนติยออกแซงก่อนโยกไปไม่ไฟรุ่นโดไง จากบอลโด่ไงโด่ไงโด่งไงไปครับผมแมสซี่ปันเข้าไปครับผมพีโดอยู่ไหนโดมาแล้วทุ่มมงบุกไล่เขาอยู่อืตีแดวโอ้มาถึงแล้วย็นใจเย็นเพยังเปอร์เซ็นต์น้ำไหลโอ้ยยิ้มสวยยิง โอ้อย่างงีเถอะาเอ้ยว่าเขาเสยรุ่นใส่เต็มคอเลยที่มันกับหลังโอนหน้าหน้าก่อนโอนหน้าหน้าโยนยาวขึ้นมาออื้หเกือบโดนโมงไปชิปข้ามหัวมาอันนี้มงรับสแสดงนะเหตเนะ สี่หดฟีดเนี่ยนี่อยหอยลุทว่ดดดเยับผมพิโดพิดยเงยาว้เมสซี่นโมฮัมเหยชอบมเลยเมี่เด็กกสลนเนี่ยพาเลยจะเอาจะมุ่เลยวะ ผมิงหมู่ไหมครับโรนัลโดอยู่ไหนโรนัลโดฮัลโหลพี่โอ้ไม่ถึงสัตว์เฮ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ผมเล่นกายวะเปอ้บอลใสอันนี้พี่จะเสียจะเสียพอดี เออหนุงเท่าเว้สามารถทีเสมอได้ภายในครึ่งเดียวกันนะครับอ่าผมเสียผมเราเยอะกว่าครัแผมนี้ก็มีลุ้นสิครับน่าจะชนะนะเกมมั้งมีเขาจะเอาจริงไม่รู้น่าเขา่าจะเอาจริงเกมนี้เกมขึางหลังเนี่ยเพราะว่าเขารู้แล้วว่าเราเล่นเป็นแบบไปมาซี่ห้อยลุ้นโอ้โหลุ้นต่อสู้มากพูดเลย ไปครับผมบอมไปหอยรุนมาแล้วห้อยรุนอยู่ไหนตด้เปิดบอลังห้อยรางนมาอ่าเฮ้ยยยืนรอบอลดีแล้วนับอลไปดูอย่นสไลด์กูด้วเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น มาลุนมองขึ้นได้แต่ว่าไม่โดนเฮ้ยเ,เอ,อม็มเปเป้เฮ้ยบุลลัมนาเสยียทีจริงว้าวมันไปเสยียระเบิดมันบุนบกทง่งนี่เองบุ๊เห็นปะอยู่ฟังผีหเลยบ้างิดว่านะโอ้น,น่าเคลียร์หมอยไปขึน้นมาเลยครับโน,น่าหมอยรุ่น ชิมิโรไ,ไม่จ um, ับเลยสวยแล้วมันมาแล้วสวยเดรดิ้งโยนดาวขึ้นมาให้ก hit ับฮอยลุนฮอยลุนไม่เห็นเพื่อนหรอกฮอยลุนโอ้มาถึงเอ้ยลุนโดเอาให้ลุนโดหน่อยมองไปเว้ไปแล้วโอู้อูผมบอลอะไรวะเนี่ยโอ้โหกิ๊เช่ เอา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 รั่วแล้วสิรั่วแล้วรั่วแล้วกว่าหลังกูรั่วแล้วเมาซี่เอ้าสงสัยเหนื่อยอยากออกใช่ปะได้จัดให้ไปเลยมึงมันไม่ยอมออกด้วยเจ้ไอ้ไอ้ กูมาถึงไม่รุ่นว่ะจะยืนรอบอลเนี่ยเออยงคางขาขึ้นเซมิโลนี่เออเออมึงส่งไม่ค่อยแงน,น,งนี่ไปครับผมพีโดโบอกผมเองก็ต้องห่วงโยนยางเข้ามาหอยลื่นขึ้นไม่ถึงไม่ได้หรอกแมสซี่ปั่นไม่ได้หรอกต้องออกตัวมันมปัน่นเพราะปั่นนี้มันมันฉีกเข้าในเกินเราต้องเอาตัวนี้ปั่นดินโอคอนเซ่ ไม่รู้เชื่ออะไรไม่รู้มาลุนโดผมเอาบอลให้แล้วครับนี่อะไรวะปั่นอีกครั้งครับผมนี่พื้นที่โล่งเลยตรงน,นั้นอนะ่ะคอยลูนยิงครับผมได้เรียบร้อยครับผมคอยลูนครับผม <c oughs> คอยลูนได้ยิงแล้วครับอเอาเไป ทำไมเปแยังเสื้อเสื้อพโดอรอยลนใช่ไหมว่ามันใส่เบอร์เจ็ดเมื่อกี้เห็นไหมเพอโ้ยหลนโดกูใส่เบอร์สิบสามบ้าเลยโว้ยใครมันทำวะเฮ้ยเย็นเยเฮ้เยเฮยิฮเเฮ้ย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 เยเฮเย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 เเฮ้ ơi ừ, không được đâu, yago. Well, he got nón because nó, he nón Đi No, yago. Quay lẽ ông, anh ơi, ô William, ô William. I do that bundy, my boy. Yeah, it's safe to say that. They just need to manage this. That way, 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 เอ้ยนาทีบาปมาแล้วจังหวะน,นี้จะโดนหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่ทรู้คือพูดสาดอย่างเดียวมองไว้เอ้ยจะเย็นดีเอ้ยอย่านะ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 เรียบนะร้อยผมชนะเนรียนรูชนะเลยครับผมเดมี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์สิบสามให้โดนใส่ว่ามึงบ้าหรือเปล่า ว้าวหมวยเหนียวปับป๊บเฉีย่ยกูหมวยอยู่ปะโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ